โอ้โหมาสวยจัดมาสวยจัด มาสวยจัด รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่สองหมื่นสองโอ้โห เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ เรามาอยู่กันในเกม หนูหนูโชคลาภนะ แอคเสียงหล่ออีก <laughs> วันนี้เรามาอยู่ในหนูโชคลาภนะครับผมเออ วันนี้เราจะมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะครับผมดูตารางการจ่ายกันนิดนึง อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเออ ตารางการจ่ายก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตาราง เออไม่ใช่ตารางดิเพิ่ม bet กันก่อนเลยนะผม bet สักสิบบาทไปถูกที่หนึ่งร้อยนะผม <coughs> มา เอาเลยดีวะอ้าวเฮ้ย เต็มกราฟปะเราไม่เต็ม นี่ไงนึกว่าเราว่าเต็มกราฟไงแล้ว หมื่นพันสี่ ไปครับผม เออเนี่ยมาเต็มแล้วมาเต็มแล้วมาเต็มแล้ว มันมาเต็มแล้ว หนึ่งพันวะเฮ้ย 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 เต็มกราฟอีกแล้ว เฮ้ยเต็มกราฟบ่อยแล้วดิทำไปเล่นไป เต็มกราฟบ่อยแล้วนี่ ดูเต็มกราฟบ่อยแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป เออพันห้า โดดไป ไอ้หนู อืม เอาหน่อยเถอะมาแล้ว รับไปอยู่ที่หนึ่งพันนะผมโอเคสวยเพิ่มเป็นเลย ไอ้หนู ไอ้หนูมาหน่อยเว้ย ไอ้หนูก็รับไปเต็มๆอยู่ที่พันห้านะผม นี่ไง มาเต็มดีครับมาเต็มดีครับ มาเต็มดีครับ พันห้าครับผม สวยงาม โอ้โหเบาวางอันนี้งานเบาวางงานเบาไปหน่อยงานเบาไปหน่อย ได้แถวคู่เป๊ะ นี่ไงไม่ต้องแถวคู่แล้วบ้ายมาเลยเก้าช่อง รู้เรื่อง ก็รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ ห้าพันห้าโอเค โดดไป โอเคกว่าจะโดดโดดหน่อยวิ โอ้โหมาสวยจัดมาสวยจัด มาสวยจัด รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่สองหมื่นสองโอ้โห